โบว์ เมลดา รีวิววันที่ได้นอนตื่นสายเจอคุณแม่ช็อตฟีลเต็มๆ โบว์ เมลดารีวิววันที่ได้นอนตื่นสาย1วันเต็มๆรีบลงมาทานข้าวแต่คุณแม่ช็อตฟีลบอกพอแล้วลูกอ้วนแล้วลูกอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยที่เก่งครบเครื่องสุดๆสำหรับโบว์ เมลดาสุศรีเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านทั้งจอแก้วและตามงานอีเวนต์นอกจากนี้แฟนคลับยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ @bo_melada ล่าสุดสาวโบโชว์หน้าสวยๆพร้อมแคปชั่นสุดพีคกับความคุณแม่ช็อตฟีลบอกว่านอนตื่นสาย1วันของน้องโบผิวอย่าง glow อย่างฉ่ำประทับใจพอตื่นปั๊บน้องก็หิววิ่งเร็วไวพอลงถึงข้างล่างแม่บอกพอพอแล้วลูกอ้วนแล้วลูกแซวท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่แซวสนั่นไอจีเลยทีเดียว